วัดกุฎีดาว ตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา ชมความรุ่งเรืองของอโยธยา ยุคก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี พร้อมฟังตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ผู้ซึ่งคอยหวงแหนและรักษาสมบัติแผ่นดินไว้ยิ่งชีพ ผู้ใดก็มิอาจนำไปได้ ณ วัดกุฎีดาว เราจะนำประวัติวัดกุฎีดาวมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง ในระหว่างเดินชมวัดไปพร้อมกันเลยนะคะ ประวัติการก่อสร้างวัดกุฎีดาวนั้นไม่ปรากฏชัดเจน แต่มีหลักฐานบางอย่างได้กล่าวว่า วัดกุฎีดาวเป็นที่ตั้งอยู่ในเขตอโยธยาตอนเหนือ ฝั่งนอกเกาะกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเชื่อกันว่าคือชุมชนเมืองโบราณก่อนจะมีการสร้างกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งได้ย้ายมาจากเมืองอู่ทองนั้น พระองค์ทรงมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ก่อน หลังจากนั้นจึงย้ายตัวเมืองเข้าไปอยู่ในบริเวณเกาะเมืองในปัจจุบัน พร้อมกับตั้งชื่อเมืองใหม่นี้ว่า อยุธยานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะตามพระราชพงศาวดารอยุธยาไม่มีการบันทึกถึงวัดกุฎีดาว กระทั่งได้พบบันทึกถึงการบูรณะวัดมเหยงครั้งใหญ่ โดยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระหรือสมเด็จพระสันเพชรที่เก้า ในสมัยนั้นมีการโจทย์ขานกันมาโดยตลอดนะคะว่า วัดมเหยงเสมือนวัดพี่ และวัดกุฎีดาวคือวัดน้อง พงศาวดารบันทึกว่าหลังจากนั้นอีกหนึ่งปี สมเด็จพระอนุชา คือกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งต่อมาก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่สอง ได้เจริญรอยตามพระเชษฐาด้วยการบูรณะวัดกุฎีดาว โดยกระทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ถึงสามปี สันนิษฐานว่าพระองค์ได้ประทับในพระตำหนักกำมะเลียนเพื่อทอดพระเนตรการบูรณะปฏิสังขรณ์ค่ะ หลังจากนั้นวัดกุฎีดาวก็ได้กลายเป็นวัดหลวง และเป็นที่พำนักของพระเทพมุนี พระราชาคณะในขณะนั้น ซึ่งต่อมาในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัต พระเทพมุนีแห่งวัดกุฎีดาวองค์นี้ ก็ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชค่ะ ปัจจุบันวัดกุฎีดาวเป็นโบราณสถานที่ยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์และสวยงาม นอกจากวัดกุฎีดาวจะเป็นวัดที่มีความสำคัญมากอีกแห่งของกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะ วัดกุฎีดาวแห่งนี้ยังมีตำนานและเรื่องเล่าเกี่ยวกับกรุสมบัติปู่โสมเฝ้าทรัพย์อีกด้วยค่ะ ปู่โสมที่คนไทยเชื่อกันว่า ท่านคือผู้เฝ้าสมบัติของแผ่นดินมาตั้งแต่โบราณกาล โดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า จุดเริ่มต้นมาจากเจ้านายพระองค์หนึ่ง ได้รับลายแทงสมบัติจากพระรูปหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี ว่ากันว่ามีการค้นพบกุฎีเก่าที่กำลังบูรณะ เมื่อได้รับลายแทงนั้นไปแล้ว พระองค์ก็ได้ไปขออนุญาตกรมศิลปากรไปขุดหาที่วัดกุฎีดาว ก่อนนั้นพระองค์เป็นเจ้านายที่เติบโตในเมืองฝรั่ง ทรงได้รับการศึกษาแบบตะวันตก จึงไม่มีความเชื่อเรื่องผู้พิทักษ์สมบัติของแผ่นดิน แม้แต่การขุดค้นก็ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ที่สามารถตรวจลึกลงไปใต้ดินถึง ยี่สิบ เมตร พระองค์ทำการขุดโดยไม่มีการบวงสรวงขออนุญาตแต่อย่างใด เพราะไม่มีความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ในการขุดหากรุครั้งนั้นก็ไม่พบสมบัติอะไรนะคะ มีแต่การพบกับเรื่องราวความอาถรรพ์ ตั้งแต่เห็นร่างหัวขาดในบริเวณวัด และมีการประสบเคราะห์กรรมของผู้ร่วมงานทีมขุดค้นทุกคน บางคนก็มีอันเป็นไป บางคนก็พบกับความล้มเหลวในธุรกิจ แม้แต่เจ้านายพระองค์นั้นก็ต้องเสด็จไปอยู่ต่างประเทศ และสิ้นพระชนม์อย่างน่าเศร้าที่ประเทศอังกฤษค่ะตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์จะจริงแท้ประการใด เราก็ขอให้ทุกท่านฟังเป็นเรื่องเล่านะคะ รับชมและรับฟังเรื่องราวของวัดกุฎีดาวให้เป็นเชิงประวัติศาสตร์ แล้วเราจะสนุกที่ได้ศึกษาความรุ่งเรืองของประเทศชาติในอดีต และพยายามทำปัจจุบันให้ดีกว่าอดีตให้ได้ อย่างน้อยก็เริ่มจากจุดแรกที่สำคัญของสังคม นั่นก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ